โหเอ้ย ในนี้รกชะมัดเลย อย่างกับฉันอยากทำความสะอาดอย่างนั้นแหละ มันต้องยากแน่ๆเลยโอ้ยหรือต้องเป็นมุมนี้ โอ้ย เบลล่า ผมกลับมาแล้ว โอ้ฉันทำความสะอาดให้คุณแล้วที่รัก เออ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ ฉันรู้ว่าคุณเหนื่อยมาทั้งวัน คงเครียดมากสินะ นั่งพักผ่อนกับดื่มกาแฟก่อนนะคะ เฮ้ย เล็บนี่อีก ฉันมีภรรยาที่ดีที่สุดเลย เฮ้ยเราเป็นคู่ที่ perfect จริงๆ เอ้ย หิวชะมัด อุ๊ย ฉันไม่อยากกินอันที่ตกอะ โอ้ย ฉันก้มลงไปเก็บไม่ได้ด้วยซ้ำ โหเอ้ย อ่า ที่รัก เป็นไงบ้าง โอ้โห ฉันทำมันฝรั่งตก แล้วก็ถุงเท้าด้วย เออ ได้ เก็บให้หมดเลยนะคะที่รัก เอ้ย บนพื้นนี่รกจริงๆเลยแฮะ เฮ้ แบบนี้ก็สบายดีนะ ทำต่อไปสิ การท้องนี่ลำบากแฮะ ทั้งพ่อทั้งแม่เลย นี่ พูดถึงตัวเองละสิ <gasps> เด็กอ่อนกินของพวกนี้สินะ น่าทึ่งจริงๆ ฉันทำอาหารสำหรับเด็กอ่อนเองได้ ดีนะที่ฉันมีอุปกรณ์ครบ น่าจะพร้อมแล้ว หวังว่าลูกจะชอบกล้วยนะ แค่ไม่กี่กรัม ต้องไม่เยอะเกินไป อืม พอดีเป๊ะ อุณหภูมิน้ำจะต้อง perfect และ ใช่ นี่แหละ เวลาสำหรับเวทมนต์ของจริง ตอนนี้ไปได้สวย แล้วก็ต้องเขย่าเขย่า <laughs> น่าจะใช้ได้ละ ต้องทดสอบก่อนเสมอ อ่ากลิ่นหวานๆนะ อืม ไม่เลวเลย ลูกชอบไหมจ๊ะ แหม น่ารักจัง ฉันนี่เป็นแม่ตัวอย่างจริงๆ หรอ เด็กอ่อนกินอะไรนะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม แต่ฉันต้องทำเองเหรอ อ่า คงไม่ยากเท่าไหร่หรอกมั้ง อุ๊บ ไม่มีใครเห็นนี่เนาะ ฮะ หวังว่าเคาน์เตอร์คงสะอาดนะ เอ่อ อะไรต่อ น้ำสักหน่อย อืม อยากรู้จังว่าเป็นไง อืม ต้องคนสักหน่อย อีแหวะ อี โอ้ลูกชอบไหม ว้าวเธอดูโกรธมากเลย แม่ไม่ยอมให้ลูกกินนี่หรอกฮึม แต่ฉันชอบฮอทดอกนะ แล้วฉันก็รู้แน่นอนว่าต้องทำยังไง ลงขวดไปเลย <laughs> สุดยอดคอมโบเลยสินะ โอ้ทั้งคาวทั้งหวาน หวังว่าลูกจะชอบนะ อืม ต้องเพิ่มอะไรสักหน่อย แต่ฉันเกือบลืมของเด็ดไปเลย น้ำอัดลมเย็นๆ เด็กอ่อนก็ดื่มโค้กได้ใช่ไหม ไอเดียบรรเจิดจริงๆ อย่าให้เยอะเกินไป <laughs> น่าอร่อยจัง อาหารเย็นพร้อมแล้วล่ะลูกจ๋า สีดูสวยดีแฮะ โอ้ลูกชอบไหม เป็นแม่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ เอาละยืดแล้วแตะปลายเท้า มันติดพุงอ่ะ โอ้แน่นอนแต่ไม่ต้องกังวลฉันมีการออกกำลังอีกแบบที่เราทำได้ เด้งบนลูกบอลแล้วหายใจลึกๆ เอาละมาลองดู อู้ลูกบอลเด้งดีจัง ช้าลงหน่อยค่อยๆทำ หายใจลึกๆหายใจลึกๆโอเคฉันทำได้ คลาสนี้เยี่ยมไปเลยฉันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยอย่าลืมหายใจลึกๆล่ะ โอ้เออใช่ทำดีมาก เอาล่ะมาต่อกันที่การออกกำลังกายต่อไป ท่าสะพานแบบยืนมันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อของคุณ ลองทำดูไหม ไม่ต้องฝืนดีมาก โอ้โหยืดขาให้ตรงเข้าไว้ โอเค โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่กลิ่นเหม็นสุดๆต้องรีบเคลียร์พื้นที่นี้อย่างเร็วเลย ไม่รู้ว่าฉันจะมีสมุนไพรพอไหมเนี่ย โอเคฉันว่าน่าจะใช้ได้แล้ว โอเคตอนนี้หยุดทำได้ ต่อไปก็นอนหงาย ทำได้ดีมากสาวๆหลังของคุณควรยืดตรง เอาละลุกขึ้นนั่งและโค้งคำนับ นามาสเต แล้วคุณล่ะ โอ้ เธอหลับไปแล้ว ฮัลโหล ตื่นตื่น ฉันต้องปลุกเธอ ใช่ ฉันอยากกินสตรอเบอรี่อีก โอ้ไม่ โดนจับซะแล้ว อย่างน้อยฉันก็ยังมีสมุนไพรหอมอยู่ ฉันแค่ต้องทำสมาธิเพื่อให้สงบสินะ โอ้ย ร้อนตับแตก อืม ตอนนี้จะกินอะไรดีนะ อืม ที่รัก เอาอะไรเหรอที่รัก อะไรหวานหวานน่ะ โอ้ไม่ต้องพูดแล้ว Hazelnut spread ไม่ เออเรามีอะไรอีกนะ รอแป๊บ ต้องมีอะไรสักอย่างที่เธออยากกินแหละ หรือหลายอย่างเลย ทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอ ในครัวมีมากกว่านี้อีก อืม มีชีสไหมอ่ะ ไม่มี โอ้ฉันลืมชีสไปได้ไงเนี่ย ให้ตายเหอะ อืม น่าสนใจจริงๆ แต่การอ่านหนังสือทำให้ฉันหิว อยากกินอะไรดีจ้าลูก อาจจะเป็นอะไรเค็มๆนะ ฮัลโหล เอาอะไรเหรอที่รัก ฉันอยากกินของกินเล่นหน่อยอ่ะ โอเค แป๊บหนึ่ง เย้ มาแล้วมันฝรั่งทอด อันนี้รสโปรดของเธอด้วย โอ้พระเจ้าไปหามาจากไหนน่ะ ขอบใจนะ เออ กินให้อร่อยนะ รอแป๊บ เดี๋ยวฉันมา ไม่เดี๋ยว อีกอย่างหนึ่ง อืม ฉันอยากได้อะไรหวานๆด้วยอ่ะ เออ งั้นเดี๋ยวดูว่าทำอะไรได้บ้าง ขอบใจนะคะที่รัก เออ ตกใจหมด นี่อะไรอ่ะ ก็เธออยากได้อะไรหวานๆน่ะ นี่กลิ่นเหมือนของหวานเลย สตรอเบอรี่ โอ้ หอมมาก เอาปลามาให้ฉันด้วยนะ เห็นฉันเป็นตลาดเหรอ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวดูว่าทำอะไรได้บ้างนะ อืม น่าอร่อย เฮ้ย โอเค ฉันจับปลามาให้เธอที่รัก ไปจับมาจริงแฮะ ฮ่า ไม่ชอบกลิ่นเหรอ อ่า อย่างน้อยดมกลิ่นสบู่ก็ยังช่วยได้
หา ใครน่ะ โอ้ดูหนัง เจ๋ง ไม่ได้คิดจะออกไปไหนเลยนะคืนนี้ เปลี่ยนชุดนอนออกก่อนดีกว่า โอเค จัดการท่อนบนเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่สวมกางเกงยีนแล้วก็ออกไปสักที แต่สวมเร็วๆไม่เคยได้เลย เฮ้ย มันยังใส่ได้ใช่ไหมเนี่ย เร็วสิขแมวหน่อย เฮ้ย เกือบได้แล้ว เฮ้ยฉันตัวใหญ่จังเลย อย่ายอมแพ้ ใช่ จะได้แล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็เข้าไปสักที อ๋อ ยังไม่จบเรื่องสินะ คิดว่าฉันใส่แค่ถุงเท้าของฉันไปแค่นั้นได้ไหม ฉันเกือบจะแตะเจ้าเชือกโง่นั้นได้แล้ว แขนฉันจะขาดอยู่แล้ว เอาว่าไง หลบหน่อยได้ไหม หนังเรื่องนั้นดีมากเลยนะ มันมีทั้งหุ่นยนต์ทั้งมนุษย์ต่างดาว และพวกมันก็ไปยึดครองโลกหมดเลย